เล่ห์รักเงินตรา by อิลาบอส ตอนที่ ยี่สิบสาม ใช่รักหรือเปล่า ณ คอนโดจัสกี้ แก ทำไมไม่ปลุกฉัน นี่มันเก้าโมงแล้วนะ ปัดรีบวิ่งออกมาจากห้องแต่งตัว หลังจากแต่งตัวเสร็จ ดีนะ ชุดทำงานแห้งพอดี ปัดรีบหยิบของใส่กระเป๋า แล้วเตรียมไปทำงาน นี่แกจะไปไหนเนี่ย จัสกี้ถาม ก็ไปทำงานไง ปัดตอบ อ๋อ ฉันก็ลืม คิดว่าแกจะไม่ไปทำงานแล้ว จัสกี้บอกต่อ ต้องทำสิ ไม่งั้นจะเอาเงินที่ไหนใช้ล่ะ ปัดรีบใส่รองเท้า ไปก่อนนะ แล้วรีบวิ่งออกไปทันที ณ โรงแรมเกรทอินภูมิ วันนี้ปัดมาทำงานตามปกติ แต่พยายามไม่ไปแถวห้องทำงานของคุณเกรซ เพราะไม่อยากเจอหน้าเขา เออ ปัด เธอเดินเอาเอกสารไปให้คุณเกรซหน่อยสิ ผู้จัดการเดินมาใช้ปัดที่กำลังทำงานอยู่ ที่โรงแรมไม่มีใครรู้ว่าปัดเป็นภรรยาคุณเกรซ และถึงบอกไปก็ไม่มีใครเชื่ออยู่ดี อืม คือ รบกวนคนอื่นได้ไหมคะ พอดีปัดทำความสะอาดอยู่ค่ะ ปัดพูด เดินไปแค่แป๊บเดียวไม่ได้หรือไง หรือคิดว่าสนิทกับคุณเกตคุณกัตแล้วใช้ไม่ได้ ผู้จัดการพูดด้วยความไม่พอใจ ทำไมต้องพูดแบบนี้ด้วยนะ ปัดคิดในใจ ก็ได้ค่ะ ปัดรับเอกสารมา แล้วเดินไปที่ห้องของคุณเกรซ ห้องทำงานคุณเกรซ ก๊อกก๊อกก๊อก ปัดเปิดประตูแล้วค่อยๆแง้มดู ไม่เห็นเขาที่โต๊ะทำงาน เฮ้ย โล่งอกหน่อย สงสัยเขาจะไม่อยู่ ปัดเดินไปและตรงไปที่โต๊ะทำงานของเขา วางเอกสารไว้บนโต๊ะ มีรูปเขาบนโต๊ะทำงานด้วยเหรอเนี่ย ปัดหยิบรูปเขาขึ้นมาดู รูปถ่ายที่มีรอยยิ้ม จะว่าไป ฉันก็ไม่ค่อยเห็นเขายิ้มเท่าไหร่แฮะ ปัดคิดในใจ นี่ คุณเกรซ คุณน่ะ ทำไมใจร้ายกับฉันจังเลย ทำโน่นก็ดุ ทำนี้ก็ดุ ยิ้มแบบในรูปให้ฉันดูบ้างไม่ได้หรอ ปัดพึมพำ แม้จะบ่นรูปเขา แต่ความรู้สึกจริงๆ คือยังกลัวเขาอยู่เลย เฮ้อ ปัดวางรูปเขาลง อุ๊ย คุณเกส ปัดหันไป เจอคุณเกสยืนอยู่ข้างหน้าพอดี ตกใจมากไหม เกรซถาม คุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ปัดถาม แต่ไม่กล้ามองหน้าเขา ไม่ได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันอยู่ห้องนี้มานานแล้ว นั่งตรงโซฟาโน่น เธอไม่เห็นฉันเอง เกรซพูด ปัดหันไปมองที่โซฟาที่อยู่ริมห้อง โอ๊ย จะบ้าตาย เธอพึมพำในใจ งั้นเมื่อกี้ที่ฉันพูด ปัดพูดพลางก้มหน้า ได้ยินหมด คุณเกสพูด งั้นก็ดีค่ะ คุณจะได้รู้ว่าตัวเองน่ะใจร้ายกับฉัน ปัดพูด และจะเดินออกจากห้องทำงาน แต่เขาจับแขนของปัดไว้ โอ๊ย ปล่อยนะ ปัดโวยวาย ขอโทษนะ กับเรื่องเมื่อวานที่ฉันทำไม่ดีกับเธอ ปัดมองหน้าด้วยความงุนงง แต่ก็ยังไม่วาย ที่จะพูดออกไป รู้ตัวก็ดีแล้วนี่คะ คราวนี้ปล่อยฉันได้หรือยัง ปัดมองหน้าเกส ยัง เกรซ เปลี่ยนจากจับแขน มาจับที่มือของปัด คุณจะทำอะไร เขาไม่ตอบ แต่พาปัดเดินออกไปจากห้องทำงานของเขา ทุกคนครับ หยุดแล้วฟังทางนี้หน่อย เกรซตะโกนจนพนักงานและแขกหยุดเดิน หยุดพูด ทุกอย่างอยู่ในความสงบ ผู้หญิงคนนี้ เธอชื่อปัด และเธอก็เป็นภรรยาของผมเอง เราจดทะเบียนสมรสกันมาเดือนกว่า จะสองเดือนแล้ว ถือว่ารับรู้โดยทั่วกันนะครับ เกตพูด พลางจับมือของปัดเข้ามาในห้อง เฮ้ย คุณเดี๋ยวสิ ปัดไม่ทันตั้งตัว เธองุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นี่ คุณเกรซ ปล่อยฉัน ปัดพูด พลางสะบัดมือออก เมื่อกี้คุณทำอะไร ปัดถาม อะไร เกรซถามกลับ ก็คุณนั่นแหละ เป็นอะไร ทำไมต้องทำแบบนี้ เมื่อวานคุณยังไล่ฉันอยู่เลย รู้ไหม ตอนนี้ฉันสับสนไปหมดแล้ว ฉันเริ่มจะรับไม่ไหวแล้วนะ ปัดพูด แล้วร้องไห้ออกมา ปัด ต่อไปนี้ คุณจะไม่ต้องสับสนอีกต่อไปแล้ว เกรซพูด พลางจับมือปัด หมายความว่าไงคะ ปัดเงยหน้าขึ้นถาม ฉันรักเธอ เกรซบอกรัก พลางก้มหน้าลงไปจูบปัด นี่มันอะไรกันนี่ คุณเกรซรักฉันจริงๆหรอ หรือเพียงแค่ประชดคุณพิมพ์ ปัดจึงตัดสินใจผลักเกรซออกไป แล้วคุณพิมพ์ล่ะคะ ปัดเงยหน้ามองและถามด้วยความสงสัย เราเลิกกันแล้ว เมื่อวานที่ผมอารมณ์เสียนั่นแหละ ฮะ จริงเหรอ หรือเป็นเพราะฉัน ปัดคิด คุณเลิกกัน เพราะฉันเหรอคะ เปล่า เราเลิกกัน เพราะพิมพ์ท้องกับคนอื่น ฮะ ปัดได้ยิน ก็ตกใจมาก คนเรียบร้อยแบบนั้นเนี่ยนะ ถึงว่า เพราะแอบมีผู้ชายอีกคนอยู่แล้ว เลยไม่ค่อยสนใจที่ฉันมาแต่งงานกับคุณเกส เป็นไปได้ยังไง ปัดเกิดความสงสัย เราเลิกกัน เพราะพิมพ์มีคนใหม่ แต่ตอนนั้นผมยังไม่รู้ตัวหรอกนะ ว่าผมรักคุณ เพิ่งรู้ก็ตอนที่พิมพ์บอกเลิก เพราะท้องกับผู้ชายอื่น โมโหมาก เหมือนโดนทรยศ แต่ตอนที่ขึ้นเสียงใส่คุณ เห็นคุณร้องไห้ และเหตุการณ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างเรา ก็เลยทำให้ผมรู้ว่า จริงๆแล้ว ผมรักคุณ เกรซอธิบายให้ปัดฟัง ก่อนหน้านี้ ผมพยายามที่จะห้ามใจตัวเอง พยายามไม่อยู่ใกล้คุณ เพราะไม่อยากตกหลุมรักคุณ แล้วตอนนั้น ผมก็มีพิมพ์อยู่แล้ว แต่พอโดนพิมพ์บอกเลิก ทุกอย่างมันเลยชัดเจน ผมไม่อยากซ้อนความรู้สึก หรือปิดกั้นอีกแล้ว ผมเลยยอมรับกับตัวเองว่า ผมรักคุณ เกดพูด พลางส่งสายตาหวานๆให้กับปัด เออเออเออค่ะ คือได้ยินแบบนั้น ปัดก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน มันมีแต่ความเขินอาย ถึงจะเป็นเจ้าแม่ปาร์ตี้สายเที่ยว ยังไงก็เถอะ ไม่เคยมีผู้ชายมาสารภาพรักต่อหน้าแบบนี้มาก่อน แล้วคุณล่ะ รักผมหรือเปล่า เกรซถามปัด ถ้าคุณรักผม เราจะได้ไม่ต้องหย่ากันตามสัญญาที่เราให้ไว้ แล้วจากนี้ เราจะได้แต่งงานกันจริงๆ เกรซดึงปัดเข้าไปใกล้ แล้วกอดเอวปัดไว้ เอิมคือ ปัดได้แต่หลบหน้า ขอเวลาอีกสักเดือนได้ไหมคะ แล้วปัดจะตอบ ปัดพูดด้วยความเขินอาย ทำไมล่ะ เกรซถาม ก็จะให้ตอบตอนนี้ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าใช่ความรักหรือเปล่า เพราะฉันไม่คิดจะรักคุณอยู่แล้วนี่ พอเกรซได้ยินคำตอบของปัด ก็ทำหน้าเหมือนเคืองๆ นี่ แก่แล้วนะ ยังจะทำหน้างอนเหมือนเด็กอีก ปัดพูด งั้นผมขอจูบคุณอีกทีได้ไหม คุณจะได้รู้ความรู้สึกของตัวเองเร็วขึ้น เกรซพูด นี่ คุณจูบฉันไปแล้วนะ มันผิดกฎที่สัญญาไว้ด้วย ไหนบอกว่าคุณจะไม่ทำเกินเลยกับฉันไง ปัดเอามือดันหน้าเขาไว้ เพราะเขาจะจูบปัดอีกครั้ง นะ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  กว่าผมจะรู้ว่ารักคุณ มันก็ตั้งนาน ขอจูบให้ชื่นใจหน่อย เกรซพูด พลางดึงปัดเข้ามาจูบ ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นที่ประตู ยายปัด ระหว่างนั้น กัดก็เปิดประตูเข้ามาพอดี อุ๊ย เหมือนจะเข้ามาผิดเวลา เฮ้ย ไม่มีอะไรแก ปัดรีบดีดตัวออกจากคุณเกส จ้า กอดกันขนาดนั้น เชื่อจ้าว่าไม่มี กัดพูดแบบนี้ แสดงว่าไม่เชื่อสินะ มีอะไรกัด คุณเกสทำท่าเคร่งขรึมอีกครั้ง เพราะมีคนอื่นอยู่ด้วย คือเมื่อกี้ได้ยินพนักงานเมาส์กันว่า ที่ไปเปิดตัวภรรยามาหรอ แม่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  ที่แท้ กัสก็เข้ามาแซวนี่เอง อืม เกสตอบสั้นๆ เรื่องมันเป็นมายังไงล่ะ กัสถาม ก็คุณเกสเขาบอกรักฉันเมื่อกี้ แล้วก็ทำตาอ้อนวอนอยากจะจูบฉันอีกอ่ะ ปัดเห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้ออกจะเคร่งเครียดนิดหน่อย ก็เลยแกล้งแซวเกส นี่นี่พอ ออกไปได้แล้ว เกรซไล่กัดออกไป กระแดะ กัดเดินออกไป แล้วยิ้มแบบกรุ้มกริ่ม เธอไปบอกกัดทำไมว่าฉันขอจูบ รู้ไหมฉันอาย เกรซดุทันที จะอายทำไมล่ะคะ ปัดเย้าแย่ ก็ผมเป็นพี่เขานะ แล้วเมื่อคืน คุณไปนอนที่ไหนมา เกรซถาม เอ้า เปลี่ยนเรื่องเลย ก็ไปนอนกับจัดมาค่ะ จัดที่เป็นผู้ชายน่ะเหรอ คราวหน้า คุณห้ามไปนอนกับคนอื่นนะ ผมไม่ชอบ เรื่องนี้อีกแล้วสินะ ที่ทำให้ทะเลาะกันได้ตลอด เพราะเขาไม่ชอบให้ฉันไปนอนห้องคนอื่น ปัดคิด ก็จะให้ฉันทำไง ก็เมื่อวาน คุณโมโหใส่ฉันนี่ ฉันก็เลยไม่อยากเจอหน้าคุณ ปัดพูด ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ต่อไปนี้ ห้ามเลยนะ เกตย้ำอีกที ค่ะ เจ้านาย ปัดตอบ แล้วต่อไปนี้ คุณไม่ต้องทำงานเป็นพนักงานอีกแล้ว เกรซสั่ง ทำไมล่ะคะ ปัดถามด้วยความงง ก็ผมรักคุณไง ผมไม่อยากให้คุณทำงาน แค่นี้แหละเหตุผล นี่เขาจะบ้าไปแล้วเหรอ ปัดคิดในใจ แต่ก็ดีเหมือนกัน ค่ะ จากนั้นเขาก็เดินมาใกล้ๆปัด แล้วตอนนี้ เขาพูด พลางกอดปัดไว้แน่น นี่คุณจะทำอะไร ผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกัน จะให้ทำอะไรล่ะ นอกจาก เขาพูด พลางดึงตัวปัดเข้ามา ไม่ได้นะ มันผิดกฎ ปัดพูดและดิ้น อีกอย่างที่นี่ก็คนเยอะแยะ คุณจะบ้าหรือไง ปัดกระซิบ หรอ งั้นไว้กลับไปที่บ้านก็ได้นะ เกรซพูด พลางกับกอดปัดไว้แน่น ณ บ้านอินภูมิ คุณหลับแล้วหรอ ในระหว่างที่ปัดกำลังเคิมเคิม เสียงคุณเกตก็มากระซิบข้างหู อืม ง่วงอ่ะ ปัดตอบ แต่ไม่ทันจะพูดจบ เขาค่อยๆกอดปัดจากด้านหลัง หืม คุณจะทำอะไร แล้ววันนี้ไม่นั่งทำงานหรอ ปัดถาม ไม่อ่ะ ผมอยากนอนกับคุณมากกว่า เกสตอบ ปัดอมยิ้ม ชอบให้ผมพูดแบบนี้หรอ เกรซเข้ามากระซิบตอบ เปล่าซะหน่อย ปัดออกตัว งั้นคุณจะยิ้มทำไม เขาพูด พลางเอามือจิ้มที่แก้มของปัด ฉันขอนอนก่อนได้ไหม พรุ่งนี้ค่อยคุยกัน ก็ได้ เขายอมแต่โดยดี ฝันดีนะครับ เกรซพูด พลางจูบไปที่หางตาของปัด มันทำให้ปัดมีความสุขจริงๆ ค่ะ ในตอนหน้าก็จะถึงบทส่งท้ายในเรื่อง เล่ห์รักเงินตราแล้วนะคะ มาให้กำลังใจปัดกับเกสต่อ ว่าจะสมหวังกันหรือไม่ และกดติดตามให้กำลังใจช่อง นิยายเสียงเสน่หา บาย Kawisara ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ